อืมหิวว่าตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
หิวว่า
안녕하세요
ไม่รู้ไม่แรงเลย
จับ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไปดู
ทุกคนหนูเป็น introvert นะ
อยากเป็น อยากเป็น extrovert ไหม เดี๋ยวช่วย
เป็นไปคนเดียว เป็นไปคนเดียว สวัสดีครับ ดีจ้า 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 ทำอะไรกิน เขาบอกใช่ไหมว่าหนูทำกับข้าว หนูก็เลยจะรอกินหลังจากที่ลงไลฟ์ เพราะว่า มันจะติดฟันนะดิทุกคน คือหนูอะมีเขี้ยว มันไม่ได้เรียกว่าเขี้ยวหรอก แต่ว่าฟันหนูมันเกยอะ ก็เลยแบบ มันยากนิดนึง กับการที่จะเอา อะไรที่มันติดฟันออกอะ คือหนูทำให้ทายว่าทำเมนูอะไรบ้าง หนูทำไป2เมนู สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็น Microsoft Word ครับ สวัสดี สวัสดีน้องแพรเย็นแล้ว ไม่เย็นนะ หนูซื้อปิ่นโตมาเลยนะ จริงจังมากกับการทำกับข้าว เพราะว่าตั้งใจจะเก็บไว้กินแบบทั้งวัน ซื้อปิ่นโตมา แล้วมันมีแบบว่ากระเป๋าเก็บความร้อนความเย็นอะ หนูทำ เมนูแรกเป็นเมนู ฟักทองผัดไข่ เพราะว่าหนูแบบอยากกินฟักทองมาก พี่หลิงก็บอกเหมือนกันว่าพี่หลิงอยากกิน หนูจะ หย่อนๆให้กินละกันนะ
อยากกินกับข้าวด้วยอ่ะ <laughs> เออแบบว่าได้คือเอาสอบอ่ะ
เยอะอะ ทำเป็นโตะหรอ
อยากกินกับข้าวด้วย
หนูอะยังไม่เข้าใจคำว่านิยามคำว่าเบนโตะ ถ้าเบนโตะคือกล่องข้าวกล่องอาหารเฉยๆก็ใช่ค่ะ แล้วก็มี หนูทำหนมหมักไก่ไว้ จริงๆมันต้องเป็นแบบอกไก่อะในแบบว่าร้านสะดวกซื้ออะ หนูเคยทำแล้วรสชาติมันเหมือนมาก ก็เลยแบบว่าเอามาทำอีกรอบ
ยังไม่เป็น
แต่คือลืมสูตรแล้วว่ามันทำยังไง ก็เลยแบบมาลุ้นเอาอีกทีว่ามันจะรสชาติแบบเหมือนเดิมไหม ก็ทำกินเอง ฟักทองผัดไข่อร่อยมาก ใช่ แต่ว่าหนูแบบเป็นคนกินติดหวาน แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกเมนูหรอก แต่ว่าถ้าเป็นฟักทองผัดไข่จะกินติดหวานหน่อย แม่สีเรือนที่แท้จริงจังมากจริงปะ คือหนูเล่าได้แหละทุกคน เอ้ยขอโทษค่ะ คือหนูอะแบบว่าตอนอยู่บ้านใช่ปะ หนูก็ไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวหรอก แต่ว่าพี่ชายหนูจะเป็นคนทำกับข้าว แต่ว่าวันไหนที่แบบว่าพี่ชายหนูแบบไม่อยู่เขาก็จะแบบว่าเขา <laughs> หนูก็จะเป็นคนที่ทำกับข้าวให้น้องกินนะคะ น้องหนูก็จะได้กินเมนูเดิมๆ คือเมนูไข่เจียว ไข่เจียว จริงๆหนูต้องจะทำอันนี้ด้วยนะ คือมันคืออะไรอะ สามชั้นทอดน้ำปลาหนูซื้อพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้มาพร้อมกันวันพุธใช่ปะวันพุธแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำเพราะว่าวันนั้นคือกลับมาก็เย็นแล้วก็ต้องซ้อมใช่ปะแล้วก็วันพฤหัส ก็ไปเรียนกลับมาซ้อมแล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวกินแล้วก็วันศุกร์เรียนกลับมาแล้วก็ไป run through ต่อไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้แหละมันต้องเป็นวันที่เราได้ทำกับข้าว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียนะคะทุกคน ใช่จริงๆตั้งใจทำสามชั้นทอดน้ำปลาด้วยแต่ว่าหนูหมักไก่ไว้แล้วอ่ะกลัวมันแบบกลัวมันเสียอ่ะเพราะว่าหนูหมักนมอ่ะไม่ได้หมักแบบว่า เป็นเครื่องปรุงปกติแต่ว่าใช้นมมาหมักด้วยให้มันนิ่มก็เลยแบบว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แพรเพอหรือแพรปิ๊งคือหนูกับพี่ปิ๊งเป็นสหายรักกันดีกว่าค่ะ
เอาแล้วเธอจะบอกว่าจับเธอไงนี่แหละ
เรา
เฮ้ย อุ้ยเข้ากล้องเข้ากล้อง
รู้ยังรู้ยังใครหัวเรือ
คือ คือ <laughs> บังบังคือหนูจะบอกว่า เอาตามที่ทุกคนสบายใจค่ะเนี่ย
อุ้ย
มันมาได้อะมันมาได้อะมันมาได้อะ
shipper ทำงาน
ชอบทำอาหารอะไรสุดจริงๆหนูไม่ได้ชอบทำอาหารนะแต่ว่าบางทีเราอยากกินเมนูนี้แต่แบบว่ามันไม่มีอ่ะก็ต้องทำเองใช่หนูไม่ได้ทำอร่อยขนาดนั้นเราก็ทำได้แค่เป็นบางเมนูเชฟประจำรุ่นสาม หนูเพิ่งทำวันนี้วันแรกใช่วันนี้เป็นไลฟ์แรกใช่ปะแล้ววันนี้เป็นวันที่หนูได้ทำกับข้าวที่นี่ครั้งแรกอ่ะก่อนหน้านี้คือจะทำเป็นเมนูแบบง่ายๆไวๆเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา แพ้ค่ะปิ๊งหนูเป็นส่วนเกินแล้วมือที่สามแล้วค่ะอันนี้คือสงสัยเวอร์ อ่า คือหนูจะบอกว่า คือ react ทุกอย่างแบบว่ารุ่นสามอะเป็น react แบบว่าหนูทำอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาจะ react แบบเฉยๆแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะเออจะรู้สึกว่าเออมันก็ปกติใช่ปะแต่ตอนนั้นน่ะหนูอะกลับพร้อมพี่ปิ๊งคือเรานั่งรถตู้กลับด้วยกันแล้วเหมือนหนูเป็นคนที่แบตหมดง่ายอะ ทุกคนอาจจะเห็นหนูดีดมากแล้วแบบเฮ้ยแพรเป็น extrovert อย่างเงี้ยจริงๆแล้วหนูเป็น introvert มากตอนนั้นหนูจำได้หนูก็หันไปคุยกับพี่ปิ๊งว่าแบบพี่ปิ๊ง หนูก็ แบตหมดแล้วพี่ปิ๊งช็อกมากว่าแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน้องแบตหมดอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ เขาก็บอกว่าหนูอะแบตหมดเหรอแล้วก็อ๋อใช่ค่ะพี่หนูแบตหมด คุณปิ๊ง ขี้ชิปสุดๆแก๊งนี้ไม่มีจริงนะคะ สาววายทั้งรุ่นสวัสดีครับพี่แพร มันมีตอนนึงอะวันเดียวกันที่หนูนั่งรถกับพี่ปิงนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า
เอาชีวิตไม่รอดนะคะ
เขาพูดอะไรสักอย่างเหมือนกันแล้วหนูขำแต่หนูเป็นขำเวอร์ชัน introvert หนูก็ <laughs> เฮียแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยเราเหมือนแบบเราขำเหมือนโกโจมากเลยแบบ อะไรของพี่อ่ะหนูแบบอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแบบว่าเกิดอะไรขึ้นหนูแบบ หนูงงกับทุกอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้หนูก็ขำนะคะแบบขำจริงๆนะแต่แบบเขาบอกว่าหนูขำแบบ <laughs> แต่หนูอ่ะความรู้สึกหนูคือขำแบบ <laughs> จริงเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าหนูขำแบบ <laughs> อย่างเงี้ย เก็ตปะ วันกีฬาสีดูพยายาม ดูพลังเยอะอยู่นะ จริงว่าอันนั้นหนูพยายามบูสต์มากเลยทุกคนก็แบบฮึบอย่าอมอย่าอมอย่าอมอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้แบบมันสนุกอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากอยู่แบบ enjoy กับทุกคนคือเรา enjoy นะแต่ว่าถ้าเราแบบแบตหมดทันทีอ่ะมันจะดับไปเลยอ่ะ ก็เลยแบบเป็นคนที่ถ้าจะดีดก็ต้องดีดเลย ก็เลยกราบอารมณ์ไม่ค่อยคงที่นะคะขำแบบเหล่ท่อขำแบบ <laughs> แล้วอะแล้วคือพี่ปิงอะแบบพูดนิยามหนูมาว่าเมื่อตะกี้เนี้ยแกเหมือนแบบเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ดีแล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบที่แบบ <laughs> เนี่ยแบบอะไรอะแล้วก็มีอันนี้หนูเห็น พี่ปิงเล่าว่าอะไรหนูเห็นหน้าพี่ปิงเรานึกถึงไม้แขวนเสื้อ หนูไม่รู้ว่าจะมีคนจำได้ไหมแต่หนูจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นอะหลังจากกลับจากมหาลัยใช่ไหมคะคือหนูก็ไปเรียกรถแต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบว่ารถมันติดมากเขาก็เลยมาช้าหนูก็เลยใช้ช่วงเวลานั้นอะวิ่งไปซื้อไม้แขวนเสื้อแล้วก็ซื้อพวกแบบของเข้าหออะไม้แขวนเสื้อน้ำยาซักผ้าต่างๆนานาซื้อแบบรีบวิ่งเลยนะทุกคนแล้วก็กลับมาแล้วก็รอรถด้วยกันแล้วจังหวะนั้นคือแบบว่าเขาอะนะรุ่น3ใช่ไหมคะหนูก็เลยต้องรีบเข้าไปที่ห้องซ้อมแต่ว่า เหมือนกับว่าแบบหนูต้องเอาของไปเก็บก่อนพี่ปิ๊งก็เลยเป็นพี่ที่แสนดีของหนูมากว่าอาสาไปเก็บให้หนูใช่ไหม แล้วหนูก็ลืมไปเลยว่าหนูซื้อของมาแล้วพอวันต่อมาหนูกลับกับพี่ปิ๊งอีกรอบหนูก็เลยบอกพี่ปิ๊งว่าเฮ้ยพี่หนูเห็นหน้าพี่แล้วหนูนึกถึงไม้แขวนเสื้อเลยแค่นี้แหละ คือมันไม่มีอะไรเลย เป็นสาวมหาลัยนี่เองใช่แล้วว่าเรื่องนี้เราฟังจากใครวะรอใครวัน confirm อะไรอะ ก่อนจะมาเป็น CGM เคยมาจับมือพี่อันเนี้ยหนูอยากเล่ามากจริงๆคือหนูอะชอบเพลงของ 48 นะแบบว่าของไทยอะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงเลยทุกคนเพลงไทยเพลงต่างๆนานาอะไรที่ร้องได้มักจะเป็นเพลงที่ได้ยินเฉยๆแบบว่าคนอื่นเปิดหรือแบบมันเป็นกระแสหรือแบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นเพลงของแบบ 48 เพลงของฝั่ง BNK CGM อะไรเงี้ยจะฟังแล้วก็จะฟังแบบว่า ฟังวนอะแบบ เคยฟังเพลงนี้ก็จะฟังแต่เพลงนี้คือไม่เคยเปิดแบบเพลงอื่นฟังเลยอะไรเงี้ยก็จะทำให้หนูมีปัญหามากคือเพลงนี้เพลงอะไรอะอะไรเงี้ยแต่เฮ้ยเคยได้ยินแต่มันคือเพลงอะไรคือแบบว่าหนูเป็นคนไม่ฟังเพลงเลยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคนแบบว่าไม่ได้ตามวงมาก่อนแบบตามแบบอู้ตามอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบ ไม่ได้เคยมางานหรือร่วมอะไรแต่ว่ารู้จักตั้งแต่แบบตอนมี BNK เข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นแบบดังมากแล้วก็เราก็จะรู้จักตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยมันมีวงญี่ปุ่นแล้วก็แบบเคยดู AKB 048 ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบดูการ์ตูนมากเป็นคนแบบแต่ก็ดูหมดแหละ <laughs> ชอบดูการ์ตูนก็เลยแบบรู้จักจากการ์ตูนมาก่อนว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้แล้วก็อ๋อมันมี BNK ขึ้นมาเป็นน้องสาวก็เลยรู้ ต่างๆนานา อย่ามองกล้อง บ่อยพี่เขิน พี่หลับตาได้นะคะชุดเซม BNK ที่อยากลองใส่ ชุดเซม BNK ที่อยากลองใส่คือเอาแบบล่าสุดเลยละกัน หนูแบบว่าอยากหนูชอบชุดสัญญานะของพี่เชอร์มากคือแบบหนูชอบมันน่ารักมากแล้วก็เพลงก็น่ารัก แต่มันก็มีชุดที่แบบอยากใส่แบบอยากใส่เหมือนกันว่าเร็วๆนี้ก็อยากใส่อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ใส่ไหมแต่ก็อยากใส่ทั้งฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งหนูอะไรเงี้ย ชอบ AKB 0048 เหมือนกันใช่เทดีอะจริงเหรอ เข้าทีมหลวงปู่เข็มได้เลยหนูขอเป็น introvert เขาจะรับหนูไหมคะสมัยผมยังอยู่ม.ต้นผมเริ่มติดตาม BNK เหมือนกันใช่ไหมเออ เคยเจอพี่ผักผมไม่เคยเจอค่ะแต่ว่าเคยมีคนทักว่าหน้าเหมือนพี่ผักตั้งแต่ตอน เปิดตัวไหมนะเปิดตัวรุ่นสองมาสักพักนึงอะแล้วแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าหนูน่าจะแบบ โผล่แบบชอบไลฟ์อะไรอย่างงี้เหมือนกันแล้วเขาก็มาบอกว่าหน้าเหมือนผักขม BNK เลยหนูก็แบบผักขม BNK คือใคร ก็เลยไป search แล้วก็อ๋อเขาน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่โอชิใครครับ คือ ตอบยากมากอะทุกคนว่า เอางี้หนูจะ ตอบยากมากคือหนูจะพูดคำตอบนี้ละกันเป็นคำตอบที่แบบหนูแบบว่า พูดตอนที่ ออดิชั่นก็คือหนูบอกว่า แบบถ้าจะให้เลือกแบบมันก็ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครเพราะว่าแบบเวลาที่หนูดู fancam แต่ละคนอ่ะมันจะมีความแบบว่ารุ่นพี่เขาจะแบบมีเสน่ห์แตกต่างกันไปแล้วมันจะมีความแบบน่าดึงดูดที่แตกต่างกันที่เราละสายตาจากเขาไม่ได้แล้วแบบหลังจากที่หนูมาซ้อมที่เนี่ยทุกครั้งที่แบบซ้อมในห้องซ้อมใช่ปะเวลาที่หนูมองไปที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะหนูจะรู้สึกว่าหนูจะละสายตาจากคนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้คนนี้เขาแบบ เต้นแล้วแบบมีเสน่ห์จังเลยทำไมคนนี้รู้สึกว่าแบบโหแบบออร่าไอดอลมากเข้าใจป่ะคือถ้าเป็นใน AKB มันก็จะมีไอตัวแบบ นี่ AKB 0048 อ่ะมันจะมีตัวเนี่ยเปล่งประกายออกมาเมื่อคนอ่ะมีความเป็นไอดอลขึ้นหนูรู้สึกว่าเป็น feel นั้นเลยอ่ะ
ดูตัดอะ
เยี่ย
แต่
แล้วเสียงแอบขายจริงเหรอ
ถึงกับกู
หน้าเหมือนมาตอบยากเท่ากับเป็นดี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 คืออะไรหน้าเหมือนปามี่บีนคลิป ไม่เหมือนนะคะแต่หนูอ่ะ หนูชอบเขามากคือหนูชอบหลายคนเลยหนูรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทุกคนรอวันที่หนูมีเสื้อผ้าเยอะนะแบบว่า <laughs> หนูเป็นคนชอบแต่งตัวมาก คือหนูมีสไตล์ในหัวแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เท่าไหร่ คีราลาใช่ ละสายตาจากแผลไม่ได้เลยจริงปะ จริงปะ หนูเห็นนะคะ
ปีไหม ทำไมไม่ดู
ทุกคนเวลาที่แบบหนูเล่าแบบว่าเวลาที่แบบว่าหนูพูดอะไรเงี้ยบางทีหนูแบบไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ตั้งแต่ม.4 จนตอนนี้พี่เรียนจบแล้วโอ้จริงเหรอต้องเรียนรู้กับคาปิง ใส่เสื้อผมแล้วใส่เสื้อยืดสีดำคนว่าฮะ คีราลับ แพง <laughs> ทำไมมันหนาจังเลยอ่ะ คือหนูอ่ะหลังจากนี้ใช่ปะหนูรู้สึกว่าหนูมาเวแบบ น่ารักไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนมองหนูหล่อไปแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือหนูอะเห็นแล้วว่ามันมีคลิปอะไรออกมาหนูก็แบบเขาไปเอาคลิปมาจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเดาได้ว่าจากไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเขินนิดนึงมันครินช์ตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเราก็หล่อด้วยอดีตหนูอะอยากอวดทุกคนมากว่าจริงๆมันมีอันที่หล่อกว่านั้นแต่ว่าทำไมไม่มีใครเห็นสิ่งนั้นหนูแบบหนูหล่อมากอย่าหนูไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหมเดี๋ยวขอถามพี่ลีนาก่อนนะคะ
จังหวะตลกมากอะ
พี่ลีนาคะหนูเปิดได้ไหมอันนี้หนูเองค่ะแต่แค่หล่อ
ฮะ
อันนี้หนูเอง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน
อยากเห็นนะขอดูหน่อยดิ
ใช่เหรอ
หนูเองค่ะ
จริงเหรอจริงปะ
เออ
หนูเองค่ะพี่
เหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
ใช่
<laughs> หนูเองค่ะ
พี่ลีนาปิดปากแล้ว
หนูเอง หนูเองจริงๆค่ะพี่เลยนะหนูเองจริงๆ <laughs> พี่อะไรยังไม่ใช่เลยหนูเอง หนูเอง หนูเองค่ะ
ไม่ได้เหมือนเด็กผู้ชายแบบเด็กหน้าฝรั่ง
ตอนนั้นมีแก้ม
ฝรั่งด้วยอ่ะหน้าฝรั่งโอ้โห
ใช่ตอนนั้นอายุ15
จริงเหรอ
ใช่
พี่ลีนาชอบ
พี่เลยช็อกไปแล้ว
น่ารักนะถ้าเป็นถ้าผู้ชายแบบดูน่ารักอะ
เปิด อุ้ย
ผู้ชายที่หน้าตาน่ารัก
อุ้ยพี่เราบอกว่าหนูเป็นผู้ชายที่หน้าตาน่ารักนะคะ เปิดได้ใช่ไหม
แต่ไม่เหมือนมากอ่ะ
เปิดได้ใช่ไหมคะ
เออได้แต่ทำตัวอะไร
ได้แต่ตกใจ
เออ
หนูจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่
ไม่เหมือนเหรอ
พี่ลีนายังตกใจ
คือพี่ลีนายังช็อกกับทุกคน คือหนูจะ ให้ทุกคนดู ว่าอันนี้คือหนูเอง หรอปะ ให้ดูแค่นี้พอแล้วไปกดย้อนหลังเอานะคะมันจะนานเกิน
คนในไลฟ์ไม่ช็อก
ช็อกปะหนูก็ยังช็อกหนูหล่อมากหนูจะบอกว่าแต่ก่อนตอนที่หนูเล่นแอปตอตอใช่ปะคือหนูเล่นตอตอหนูแบบว่าผู้ติดตามอ่ะหนูสูงสุดคือ150,000เลยนะแต่ว่าแบบว่าเป็นแต่มีผู้หญิงซะส่วนใหญ่แล้วหนูก็จะโดนแบบว่าผู้ชายหมั่นไส้ว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้คนนี้มันขี้เก๊กจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่า
แบบภาษา situation ที่แบบ
เออ หนูก็จะแบบว่าทำไมคนนี้ขี้เก๊กจังเลยหนูก็จะแบบ อะไรอ่ะ มา Twintail ให้ดูหน่อยได้ไหม ไม่ได้หรอก ถ้าอยากดูก็ไว้ไลฟ์หน้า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 ไม่การันตี แมนแมนคุยกันหล่อเกินอ่ะแล้วหนูไปอ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่า สมัยที่หนูแบบผมสั้น แล้วก็ใส่ชุดเทควันโดคือหล่อมาก ใช่ค่ะ หนูเป็นนักกีฬาเทควันโดนะคะทุกคน เคยเป็น ใช้คำว่าเคยเป็น จริงโจ้มาก เมื่อก่อนน้องเพชรตอนนี้เป็นน้องแพรเมื่อก่อนเฮ้ยไม่หนูเรียกร่างที่หนูหล่อว่าน้องพอช
หิวอ่ะ
น้องพอช คือมันเท่อะไม่ชอบคือเพชรมันดูชื่อไทยไปอะขอชื่อน้องพอชได้ปะ แพรคนหล่อแต่ยังไงก็มองว่าแพรใช่มองว่าหนูน่ารักเถอะเพราะว่าหนูแบบเป็นสาวไง เออจริงๆแบบว่า
แพ้เป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วใช่คือจริงๆหนูแบบเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน ลืมร่างนั้นออกไป คือหนูไม่ได้ตัดผมสั้นแบบไม่ได้ตัด two block ด้วยซ้ำแต่ว่าความตั้งใจในชีวิตหนูอะครั้งนึงหนูอยากตัด two block สักครั้งนะแต่แบบมันไม่เอาแล้วอะทุกคนหนูเคยตัดผมสั้นใช่ปะคือหนูอะเป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นคนผมตรง เป็นคนผมหยักศกไงก็เลยแบบ คือถ้าจะให้ตัดสั้นมันก็จะต้องเซตอะหนูไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากอะเข้าใจปะแต่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องแบบว่าเซ็ตผมด้วย <laughs> เราก็ต้องเซ็ตผมนะคะ เออ อย่างวันนี้ก็เซ็ตแต่ว่าเซ็ตแค่ข้างหน้า <laughs> เซ็ตแค่ข้างหน้า เพราะว่าข้างหลังน้องก็จะแบบว่าเป็นลอนมา ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละช่างมันละกัน กลางวันครับ กลางคืนค่ะ เหนื่อยอะล้างน้ำร้อนไม่ต้องโดนราดน้ำร้อนใช่ไหม อย่าเลย แต่หนูอะเคยแบบว่า หนูอยากคุยกับทุกคนเยอะมากแบบประมาณว่าเล่าชีวประวัตินิดนึง คือเป็นคนที่โชคโชนอะ คือหนูอ่ะเคยตอนนั้นไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนดัง แต่ว่าคือยอดฟอลตอนนั้นในต่อต่อใช่ปะก็เกือบจะแสนละมั้งไม่รู้แต่ว่า ทำไมพูดคำว่าแต่ว่าบ่อยจัง เออ คือหนูอ่ะต้องไปสอบเทควันโดสายดำแบบเลื่อนเป็นสายดำใช่ไหม ที่จังหวัดอะไรสักที่นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วตอนที่ไปอ่ะไปเจอน้องทีมอื่นแบบจังหวัดอื่นเลย ก็เดินเข้ามาทักหนูว่าพี่ใช่พี่แพรไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เฮ้ยตอนนั้นแบบคนดังแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god อะไรเงี้ยใช่ ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก แต่ว่าแต่ก่อนยังเป็น extrovert อยู่นะ แต่อยู่ดีๆหนูก็กลายเป็น introvert ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โหสายดำใช่ หนูสายดำเรียนเทควันโดมาตั้งแต่ประมาณป.4 ป.4 ถึงม.2 หนูเลิกเรียนเทควันโด เพราะว่ารู้สึกว่าอยากไปโฟกัสกับการเรียนนะคะ เพราะว่าแบบรู้ว่าแบบตัวเองไม่ใช่สายกีฬา แต่ว่าก็เรียนมาตั้ง4 ปีเนี่ยก็นานใช่ไหม ก็เลยแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ยเราแบบจริงจังกับมันมากๆ ทุกคนคะ อีก1 นาทีไลฟ์จะหมดละอะดี แพ้คนดังแม้สุดๆโหดจัง ขอท่าโอเคที่แก้ม เฮ้ยทุกคนหนูจะบอกว่าแบบหนูชอบให้ทุกคนแบบเรียกหนูว่ากระรอกมากเลยนะเพราะว่าแบบมันเป็นชื่อที่หนูใช้ไม่ได้เชิงว่าใช้แต่ว่าแบบมีคนเรียกหนูว่ากระรอกแล้วแบบหนูรู้สึกว่ามันน่ารักดีคือเขาเรียกหนูว่ากระรอกเพราะว่าหนูแก้มยืด คือหนูเป็นคนไม่ค่อยมีแก้มนะแต่ว่าแบบ ส่วนใหญ่คนที่แบบมีแก้มก็จะเป็นแก้มแบบแน่นแน่นแน่นใช่ป่ะแบบว่านิ่มๆแต่ของหนูอะมันจะเป็นแก้มยืดอะ เป็นลูฟี่อะ ก็เลยแบบ น้องกระรอกเลยจ้ะ น้องเออใช่น้องกระรอก ไม่กะทำเองเลยเหรอ <laughs> ปิงใช้อีโมจิกระรอกนะจริงปะเนี่ย โอเคงั้นเรา see you again แล้วกันเนาะวันไหนสักวันหนึ่ง อย่างวันหน้าหนูจะมาไลฟ์แบบเป็นแนวนอนให้ทุกคนเตรียมใจไว้ก่อนตอนนี้ก็ได้เวลาที่หนูต้องไปแล้วนะคะพี่เขาบอกว่าแพรหลิงอะคือพี่หนูขอที่มาที่ไปได้ไหมอันนี้ ไว้คราวหน้าหนูจะมาสืบสวนนะคะหนูงงที่มาที่ไปของคำว่าแพรหลิงมากไปละ
แพ้เพลินโอ้
บ๊ายบาย
ย แพรหลิง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย see you again
แพรรัน
บ๊ายบายนะจ๊ะมองหน้าม้าหนูไปนะจบแล้วละ
รันแพร